ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียง Yuri ซ่อนรักในคืนร้อน ตอนที่สอง คืนนี้อยู่กับฉันได้ไหม เอามาอีกแก้วสิ คำสั่งที่มาพร้อมกับแก้วเปล่า ถูกวางกระแทกลงบนเคาน์เตอร์บาร์ของร้านอาหารกึ่งผับแห่งหนึ่ง ทำให้บาร์เทนเดอร์หนุ่มต้องวางเครื่องดื่มสีสวย แต่ริบไม่สวยเหมือนสีที่เห็นลงตรงหน้าหญิงสาว หลายแก้วแล้วนะครับ อดที่จะเตือนหญิงสาวด้วยความหวังดีไม่ได้ เมื่อเห็นใบหน้านวลเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงระเรื่อ ฉันมีเงินจ่ายนะ แต่คนถูกเตือนกลับไม่เห็นถึงความหวังดีนั้นเพราะบาดแผลในใจที่ยังสดใหม่จึงทำให้อัชราเลือกที่จะลืมความเสียใจนั้นด้วยการใช้เครื่องดื่มมึนเมาแก้ปัญหา บาร์เทนเดอร์หนุ่มส่ายศีรษะอย่างระอาใจ สงสัยคงจะอกหักมา เพราะไม่อย่างนั้นผู้หญิงที่แต่งตัวเรียบร้อยด้วยชุดที่คลุมยาวไปจนถึงข้อเท้าคงไม่เลือกจะมาเมาหัวราน้ำในสถานที่แบบนี้แน่ แก้วเครื่องดื่มเปล่าๆนับสิบใบที่วางอยู่ข้างๆบ่งบอกได้ว่าของเหลวสีสวยได้ถูกย้ายสถานที่ลงไปอยู่ในกระเพาะเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้มันกำลังเริ่มทำหน้าที่ของตัวเองอย่างขยันขันแข็ง พออัชรารู้สึกได้ว่าใบหน้าของตัวเองกำลังร้อนเผาเหมือนคนเป็นไข้ แถมยังเวียนศีรษะจนอยากจะล้มตัวนอนลงตรงนี้ซะเลย ไหวไหมครับ บาร์เทนเดอร์หนุ่มถามเมื่อเห็นลูกค้าสาวสะบัดศีรษะไปมา แถมดวงตายังฉ่ำเยิ้ม ไหวสิ ระดับนี้แล้ว คนไม่เจียมตัวยังคงอวดเก่ง ปกติเธอไม่ใช่นักท่องราตรี เพียงแสงตะวันลับขอบฟ้า เธอก็ต้องถึงห้องพักแล้ว นี่นับเป็นครั้งแรกในชีวิตของเธอเลย ที่เลือกใช้ของเมามายพวกนี้ในการลบภาพของคนเห็นแก่ตัว ถึงจะลืมได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราว แต่ก็ยังดีกว่าปล่อยให้ภาพของกรวีลอยไปลอยมาอยู่ในสมอง ให้ผมช่วยโทร ตามใครมารับไหมครับ ด้วยเห็นว่าหญิงสาวมาคนเดียว การที่จะมาเมามายหมดสภาพในสถานที่อโคจรแบบนี้มันอันตรายเกินไป จึงทำให้บาร์เทนเดอร์หนุ่มลองถามหญิงสาวอีกครั้ง เผื่อหญิงสาวอาจต้องการให้เขาช่วยเหลือ ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่มีใครมาห่วงฉันหรอก อัชราส่ายหน้าและล้วงกระเป๋าหยิบเงินออกมาวางลงตรงหน้าบาร์เทนเดอร์หนุ่ม อ่ะ ค่าเหล้าที่เหลือเป็นทิปของนาย ธนบัตรสีเทาถูกวางลงบนเคาน์เตอร์ตอนที่ร่างบอบบางลุกขึ้น แม้จะโอนเอนเล็กน้อย แต่บาร์เทนเดอร์หนุ่มก็โล่งอกที่หญิงสาวยังเดินออกจากร้านได้ แสดงว่าหญิงสาวยังมีสติสัมปชัญญะหลงเหลืออยู่ เพียงเดินพ้นออกมาจากร้าน ความอ่อนแอที่กักเก็บเอาไว้ก็ทะลักทลายออกมาประจานเจ้าของด้วยหยดน้ำตา มันแข่งกันหลังรินจากดวงตาที่แดงช้ำอย่างไม่ยอมน้อยหน้ากัน จะร้องอะไรนักหนา กับอีแค่ถูกคนเห็นแก่ตัวทรยศ อัชราก่นด่าตัวเองที่ไม่รักดี ด่าความงี่เง่าของตัวเองที่มอบความรักให้กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าของมัน แถมยังเหยียบย่ำซ้ำเติมหัวใจของเธอ เพราะมัวแต่ก้มหน้าก้มตาเช็ดหยาดน้ำตาที่เปรอะเปื้อนทั้งสองแก้ม จะทำให้อัชราชนเข้าอย่างจังกับกำแพงสูงที่มีชีวิต เป็นอะไรหรือเปล่าคะคุณ เสียงนุ่มที่พูดอย่างห่วงใยกับวงแขนแข็งแรงที่โอบรัดร่างเล็กเอาไว้ เพราะกลัวว่าเธอจะล้มลงไป จนทำให้ใบหน้าเนียนใสซุกซบอยู่ตรงกลางอกนุ่ม กลับกลายเป็นการเติมเชื้อไฟลงไปในกองไฟที่กำลังใกล้มอดดับให้ลุกโหมขึ้นอีก เมื่ออัชราปลดปล่อยความเสียใจทั้งหมดโดยการร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ในวงแขนของผู้หญิงร่างสูงที่เธอไม่เคยรู้จัก และที่สำคัญ เธอยังไม่รู้แม้กระทั่งหน้าตาของเขาว่าเป็นยังไงด้วยซ้ำ อ้าว อย่าร้องไห้สิคุณ เจ็บมากหรอ ผู้หญิงตัวสูงที่โชคร้าย ซึ่งจู่ๆก็ได้รับรางวัลใหญ่เป็นเสียงร้องไห้ราวกับจะขาดใจ ร่างสูงทำหน้าเหลอหลาเมื่อถูกสายตาของคนที่อยู่แถวๆนั้นมองอย่างสนอกสนใจ แล้วกระซิบกระซาบกัน ไม่ต้องเดาก็รู้ว่า ตัวเธอเองนั้นคิดถูก ผู้คนเหล่านั้นคงคิดว่าเธอทำให้ผู้หญิงคนนี้ร้องไห้แน่ๆ แถมเผลอๆอาจจะคิดว่าเธอทำร้ายร่างกายของผู้หญิงคนนี้ด้วยซ้ำ พอดีแฟนฉันเธองอนนิดหน่อยนะคะ ไม่มีอะไร เธอรีบแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เมื่อเห็นว่าเป็นแค่เรื่องราวการเข้าใจผิดของคู่รัก คนที่ยืนดูก็เลิกให้ความสนใจ แต่สำหรับผู้หญิงตัวสูงโชคร้ายที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย กลับต้องถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ เมื่อยังคิดวิธีจัดการแม่สาวน้อยที่เกาะเธออยู่เหมือนปลิงในตอนนี้ เพื่ออาศัยหน้าอกเธอเป็นที่ซับน้ำตาไม่ได้ เอาล่ะ หยุดร้องไห้ได้แล้วคุณ มือเรียวจับบนไหล่ทั้งสองข้าง พยายามรั้งให้หญิงสาวร่างเล็กออกมาพูดคุยตกลงกันก่อน แต่อัชราก็อาศัยมือที่เหนียวยิ่งกว่ามือตุ๊กแก ดึงรั้งเสื้อคนตัวสูงเอาไว้ ทำให้ผู้หญิงร่างสูงแทบอยากจะยกมือขึ้นมาเขย่าร่างเล็กให้ได้สติ ก่อนที่เธอจะนิ่งค้าง ยิ่งกว่าถูกคำสาปร้าย เมื่อได้ยินเสียงอู้อี้ของคนที่อยู่ในอ้อมกอด คืนนี้อยู่กับฉันได้ไหมคะ ฮะ อะไรนะ สาวลูกครึ่งไทยสวีเดน คิดว่าตัวเองหูฝาด หลุดเสียงอุทาน ตั้งแต่เกิดมาจากท้องแม่ ก็มีผู้หญิงไทยคนนี้แหละเป็นคนแรก ที่กล้าหาญมากอดเธอเอาไว้แน่นขนาดนี้ แถมยังคำพูดคำจาที่เข้าข่ายเชิญชวนให้ไปทำเรื่องอย่างว่าด้วย ก็บอกว่าคืนนี้อยู่กับฉันไง อัชราย้ำคำพูดของตัวเองให้กระแทกเข้าหูของผู้หญิงตัวสูงที่ยืนนิ่งให้เธอกอดรัด ในเมื่อเป็นคนดีแล้วถูกทิ้ง เธอก็ขอเป็นผู้หญิงหัวสมัยใหม่เหมือนนีรา ที่เห็นเรื่องความสัมพันธ์บนเตียงเป็นเพียงเรื่องธรรมดาให้ดู คุณเมาใช่ไหม แอนนิก้ากุมขมับกับความวุ่นวายที่ไม่ได้ร้องขอ ฉันไม่ได้เมา มีแต่คนเมาเท่านั้นแหละที่บอกว่าตัวเองไม่เมา ผู้หญิงตัวสูงถอนหายใจ ขนาดเธอไม่ได้ก้มลงไปดมใกล้ๆ ยังรับรู้ได้ถึงกลิ่นแอลกอฮอล์จางๆ ที่รายล้อมรอบกายแม่สาวน้อยคนนี้เลย เมาจนแทบไม่ได้สติแบบนี้ อกหักมาเหรอคุณ แอนนิก้าคาดคะเนจากอาการของหญิงสาว เพราะคนเราถ้าต้องการเมามากจนแทบไม่มีสติหลงเหลือ แถมจู่ๆก็มาชวนคนที่ไม่รู้จักแม้กระทั่งชื่อเสียงเรียงนามไปนอนด้วย ก็คงมีเหตุผลเพียงแค่ไม่กี่อย่าง และดูท่าว่าถ้าจะเดาถูกซะด้วย เมื่อคนที่เอาแต่ซบหน้ากับหน้าอกของเธอเงยหน้าขึ้นมาแหวะใส่ ฉันไม่ได้อกหัก อัชราจ้องหน้าคนพูดแทงใจดำอยากจะกินเลือดกินเนื้อ ถ้าไม่ได้อกหัก จะบอกว่าคุณเหงาหรือไง ถึงอยากอยู่กับฉันคืนนี้ ลมหายใจของสาวลูกครึ่งสะดุด เมื่อเห็นดวงตากลมโตที่แม้จะแดงช้ำจากการร้องไห้ แต่มันก็สุกวาวไม่ต่างจากดวงดาวที่ลอยอยู่บนฟากฟ้า มันสดใสถึงแม้ว่าเจ้าของมันจะทำใบหน้าบึ้งตึงก็ตาม ใช่ ตกลงคุณจะอยู่ไหม เล่นตัวจริงๆ ประโยคที่ไม่น่าหลุดออกจากปากของผู้หญิงร่างเล็ก แถมมือน้อยนั้นยังถือวิสาสะดึงคอเสื้อของเธอ กับท่าทางข่มขู่แกมบังคับให้ยินยอมทำตามความต้องการของหญิงสาวนั้น ทำให้แอนนิก้าอดที่จะอมยิ้มอย่างขบขันไม่ได้ คิดดีแล้ว คิ้วเรียวหนาเลิกขึ้นสูงอย่างยั่วเย้าแม่เสือสาว ฉันคิดดีแล้ว คนที่บอกว่าคิดดีแล้ว ปรากฏท่าทางลังเลในแววตา ความสับสนที่แม้จะแค่แวบเดียว แต่ก็ไม่ได้รอดพ้นสายตาประดุจเหยี่ยวของนักล่าอย่างเธอไปได้ แอนนิก้ายกยิ้มที่มุมปาก เผยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ ถ้าอยากจะรู้เหมือนกันว่า หญิงสาวตัวเล็กจะทำตัวเก่งกล้าแบบนี้ไปได้สักกี่น้ำ งั้นตามฉันมา ไปไหน อัชรารู้สึกหวั่นใจกับการตัดสินใจที่บ้าระห่ำนี้ ที่เธอกำลังจะเดินเข้าปากเสือใช่ไหม ก็ไปหาที่มิดชิด ทำกิจกรรมอย่างว่ากันนะสิ หรือคุณจะทำกลางถนนนี่ ฉันว่าไม่ดีมั้ง แอนนิก้ายั่วยุอย่างนึกสนุก หรือคุณจะเปลี่ยนใจฉันก็ไม่ว่านะ ใครบอกว่าฉันจะเปลี่ยนใจ เดินนำไปสิ พอถูกท้าทาย เลือดนักสู้ในตัวก็แผลงฤทธิ์ และช่างทำงานได้ดี ยังไม่รู้กาลเทศะ หญิงสาวร่างเล็กเดินตามเขาต้อยๆ เหมือนลูกเจี๊ยบที่เดินตามแม่ไก่เข้าเล้า แถมเล้าที่กำลังจะเข้าไปนั้นยังอันตรายต่อสวัสดิภาพของเธออีกด้วย สาวลูกครึ่งที่คิดว่าตั้งใจจะมาหาอะไรดื่มแก้เหงา แต่กลับจับพลัดจับผลูโดนสาวที่ไม่รู้จักแม้กระทั่งชื่อ เชิญชวนไปทำกิจกรรมหวาดเสียว เดินนำพลางชำเลืองมองคนอวดดีไปด้วย เธอไม่รู้หรอกนะว่าแม่สาวน้อยนั่นเจอเรื่องทุกข์ใจอะไรมา ถึงได้คิดแก้ปัญหาด้วยการกระทำโง่ๆแบบนี้ คอนโดหรูที่อยู่ห่างจากร้านอาหารกึ่งผับไม่กี่สิบเมตร คือเป้าหมายที่ผู้หญิงตัวสูงพาอัชราเดินเข้าไป แอนนิก้าแทบไม่สนใจเลยด้วยซ้ำว่าหญิงสาวร่างเล็กจะตามมาหรือเปล่า หรือถ้าหญิงสาววิ่งหนีไปเลย เธอก็จะไม่เหนี่ยวรั้งไว้สักนิด เพราะนั่นเป็นสิทธิ์ในการตัดสินใจของผู้หญิงคนนั้น ไม่มีสักถ้อยคำเกิดขึ้นระหว่างสองสาว แม้ว่าจะเข้ามาอยู่ในลิฟต์ที่กำลังตรงไปยังห้องพักของหญิงสาวลูกครึ่งที่อยู่บนชั้นสูงสุด แอนนิก้าใช้คีย์การ์ดเปิดเข้าไปในห้องที่มีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันหรูหรา สมกับราคาที่แพงลิบลิ่ว บ่งบอกถึงฐานะได้เป็นอย่างดี จะเปลี่ยนใจก็ยังทันนะคุณ เจ้าของบ้านเดินตรงไปยังห้องนอน เปิดประตูออก แถมยังยืนกอดอกพิงกำแพงเหมือนท้าทาย ฉันมีคำถามอยากจะถามคุณ ว่ายังไงล่ะคะ ผู้หญิงตัวสูงอมยิ้ม เพราะคิดว่าหญิงสาวร่างเล็กคงอยากถอนตัวจากภารกิจนี้ อีกอย่างเธอก็ไม่ใช่พวกที่ชอบบังคับขืนใจใคร หากร่างเล็กจะก้าวออกจากห้องนี้ เธอก็ไม่สนใจ แต่ก็แอบเสียดายนิดๆอยู่เหมือนกัน คุณมีแฟนหรือยัง ถ้าจะให้อัชราสร้างความเจ็บช้ำให้กับคนอื่น ด้วยการมีความสัมพันธ์กับแฟนของเขา เธอคงทำไม่ได้ ถึงเธอจะอยากเลว แต่นั่นต้องไม่ต่ำช้าจนแย่งแฟนคนอื่นเหมือนอย่างที่นีราทำ เรื่องที่ฉันมีแฟนหรือไม่มี มันเกี่ยวอะไรด้วย คิ้วเรียวที่เรียงตัวกันหนาขมวดมุ่น ตอบมา เสียงตวาดที่มาพร้อมกับคนที่ก้าวเข้ามาอย่างพร้อมหาเรื่อง ทำให้แอนนิก้าชักจะหวาดหวั่นไปกับอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงของหญิงสาว ตกลงเธอพาคนเสียสติกลับมาด้วยใช่ไหม แล้วเธอจะโดนฆ่าปาดคออยู่ในคอนโดของตัวเองหรือเปล่าเนี่ย ฉันยังไม่มีแฟน แล้วก็ยังไม่ได้แต่งงานด้วย ผู้หญิงตัวสูงกลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่ งั้นก็ดี สิ้นคำพูด อัชราก็เดินหน้าเข้าหาคนที่บอกว่าไม่มีแฟน จนแอนนิก้าขนลุกพลางถอยหนี ดวงตาประกายวาววับยังกับแม่เสือที่กำลังจะจับเหยื่อกิน และเหยื่ออันโอชะของหญิงสาวก็คงไม่พ้นเธอแน่ๆ คุณจะทำอะไร ถอยออกไปก่อน คำสั่งที่ไม่ได้รับการปฏิบัติตอบรับ แถมยังทำตรงกันข้าม ทำให้สาวลูกครึ่งก้าวถอยหลังเข้าไปในห้องนอนอย่างหวาดหวั่น อยู่มาจนอายุสามสิบสามยังไม่เคยเจอผู้หญิงใจกล้าคนไหนมาไล่ปล้ำแบบนี้มาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนนะคุณอ่ะ